แจ้งชื่อได้เลยค่ะ
พัชรินทร์ แซ่ตั้งค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุสามสิบหกปีค่ะ
อายุสามสิบหกปีนะคะ อาชีพอะไรคะ
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ค่ะ การศึกษาค่ะ
ตอนนี้เราศึกษาอยู่ปริญญาโท สาขาธุรกิจไทยจีนอาเซียนค่ะ
ค่ะ ชื่อสกุลถูกนะคะ ตอนนี้ได้ลำดับที่หนึ่งสองสองหกสี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ความเจ็บป่วยค่ะ
ก็คือยังไม่มีอะค่ะ แต่ก็คืออยากเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ แล้วเกี่ยวกับโควิดเราก็สนใจมากอะค่ะ การแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ จังหวัดอะไรนะคะ
จังหวัดกรุงเทพแล้วก็พัทยาค่ะ
เป็นสังกัดภาคกลางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ได้กรอกแบบฟอร์มไปหรือยังคะ หรือว่ายังไม่ได้กรอก
สอบแบบฟอร์มไปแล้วแล้วก็สอบสอบปรนัยแล้วก็อัตนัยไปแล้วค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงมาเรียนสนใจมาเรียนวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีคะ
เพราะว่าเคยเรียนแพทย์แผนตะวันตกกับแพทย์แผนตะวันออกมาแล้วคือแพทย์แผนไทยนี่คือหาเรียนยากมากเลยค่ะ
ค่ะ มีเหตุผลเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วก็อยากจะเรียนรู้วิธีการลดการกินเนื้อ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็การรักษาแบบธรรมชาติอะค่ะคือทุกอย่างคือมันมันรู้สึกว่ามันน่าศึกษาน่าค้นหาค่ะ
ค่ะ รู้จักแพทย์วิถีธรรมหรือติดตามอาจารย์หมอเขียวมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ทาง เฟซบุ๊ก อะค่ะ ก็คือฟังฟังทุกวันนะคะ แล้วก็ทาง
ค่ะผ่านช่องทาง ค่ะเป็นระยะเวลา
ทางยูทูบ
เป็นระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
หนึ่งปีเนาะ จากการที่ติดตามผ่าน ผ่าน ยูทูบ กับ เฟซบุ๊ค นะคะ เป็นหลักนะคะ ซึ่ง ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมผ่านเข้าห้องซูมเนาะ มารับชมสดๆในห้องซูมได้ ได้ร่วมหรือยังคะ
คือ
ได้ร่วมกิจกรรมบ้างหรือยัง
คือก็คือเข้าแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วจากที่ได้ปฏิบัติตามอาจารย์หมอเขียวหรือแพทย์ที่ทำมาหนึ่งปีค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรบ้างคะ
ก็คือทำให้เราลดการกินเนื้อแล้วก็แล้วก็รู้รู้รู้จักรู้จักกับแพทย์วิถีธรรมมากขึ้นนะคะ
ค่ะ มีพี่น้องหรือพี่ต้อมนะคะ ต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถถามได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องปิ่นคะจริงๆการมาสมัครนักศึกษาวิชชารามเนี่ยต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยนะคะ
ใช่
<laughs> การที่เราจะมาสมัครตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้ใช้แรงบันดาลใจใช้พลังศรัทธาพอสมควรเลย ก็อยากจะถามถึงแรงบันดาลใจนะคะ ที่ที่บอกว่าเราค้นหาจนเจอเนาะแล้วก็ศึกษาติดตามทาง ยูทูป แล้วก็ เฟซบุ๊ค ด้วยนะคะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ก้าวเข้ามาในเส้นทางนี้คะ
ก็คือเหมือนกับว่าอยากจะลดการกินเนื้อค่ะแล้วก็อยากจะ รักษาตัวเองแล้วก็ อยากจะเรียนรู้ เกี่ยวกับ พระไตรปิฎกอะค่ะ
อืม ก็เป็นอะไรที่ ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ <laughs> เรียกว่า
ค่ะ
เอ่อการไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นศีลข้อที่หนึ่งเลย แล้วก็อยู่ในอริยศีลซึ่ง เป็นศาสตร์ เอ่อ เป็น หนึ่งในกระบวนการเรียนรู้และการเรียนการสอนของสถาบันเรานะคะ แล้วก็ที่ที่ได้บอกว่า เอ่อ มาเรียนรู้เพียงหนึ่งปีสามารถที่จะลดละเลิกเนื้อสัตว์ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องเป็น เป็นอะไรที่อนุโมทนากับคุณอาด้วยว่า โอ้ มันก็ไม่ใช่ง่ายเลยทีเดียวนะคะ หลายท่านเนี่ยภาคเพียรพยายามอยู่นานนะคะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าลดละเลิกในเรื่องของการเบียดเบียนเนื้อเนี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ ลองเล่าประสบการณ์ตรงส่วนนี้สักนิดนึงค่ะ
คือปกติอะค่ะ เลิกเลิกเลิก คือปกติพ่อแม่อะค่ะเป็นคนจีนแล้วก็สอนให้ให้กินเจทุกปีอยู่แล้ว แต่ปกติก็คือจะจะจะกินเจเป็นบางมื้อเป็นบางมื้ออะค่ะ แต่ก็คือหลังจากฟังแพทย์วิถีธรรมแล้วก็คือเหมือนอยากจะลดมากขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าท่านก็เข้าใจนะคะต้องเปลี่ยนว่าแนวทางในทางปฏิบัติที่เราจะหลุดพ้นสู่ความทุกข์ต่างๆเนี่ยก็ต้องมาเส้นทางนี้เนาะด้วยการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นสัตว์อื่นค่ะ แล้วก็ท่านเองยังมีความ มีความต้องการในการที่จะศึกษาศาสตร์ต่างๆ เพื่อเพื่อนำมาใช้ใช่ไหมคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันของของเรานะคะ แล้วก็ช่วยเหลือของครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้ในเรื่องของ เอ่อในในเรื่องของ การมาเรียน สนใจมาเรียนในสถาบันวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีเนี่ยค่ะ คิดว่า คิดว่าศาสตร์นี้จะเป็นคำตอบให้กับชีวิตในเรื่องใดได้บ้างคะเนี่ย
เรื่องสุขภาพ แล้วก็การไม่เบียดเบียนผู้อื่นทางกายวาจาใจ แต่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่เบียดเบียนสัตว์อะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ มีความชัดเจนของคุณอานะคะ ที่ ต้องการที่จะ เรียนรู้ไปตามลำดับเนาะค่ะ เชิญค่ะปิ่น
ค่ะมีท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคุณอาพัชรินค่ะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเรียนเชิญอาชาติพุทธนะคะ อาชาติพุทธไม่เปิดไมค์ค่ะ
ครับผม คุณอาจะรักษาศีลห้าในเบื้องต้นได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ครับ แล้วก็จะรับฟังและทำตามมติหมู่มิตรดีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ มีท่านใดนะคะ คัดค้านการสมัครเข้าเรียนเป็นนักศึกษาวิชชารามนะคะ หลักสูตรอริยปัญญาตรี เจ็ด ปีของคุณอาพัชรินทร์นะคะ สามารถยกมือคัดค้านได้ค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ท่านนะคะ ที่อยู่ในห้องประชุมนี้ค่ะ ไม่มีท่านใดคัดค้านนะคะ คุณอาพัชรินทร์ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะมาควบคุมกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถจัดสรรเวลาเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้าย
ค่ะ